เสร็จแล้วนะคะ เรามาชิมกันเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ
More Delish.
สวัสดีค่ะ แม๊เข้าครัววันนี้จะมาทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ ถั่วเขียว ใบเตย น้ำตาลอ้อย เกลือ ก่อนอื่นเราจะต้องล้างถั่วเขียวให้สะอาดก่อนนะคะ เราต้องล้างถั่วเขียวซ้ำไปซ้ำมา จนน้ำถั่วเขียวใสเลยค่ะ วนๆอย่างนี้ล้างหลายๆรอบนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้งค่ะ ล้างไปเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็เปิดน้ำแช่ถั่วเขียวไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เราแช่เขาไว้ครบ 5 ชั่วโมงแล้ว เราก็เอาถั่วเขียวมาล้างอีกรอบค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ถั่วเขียวที่พร้อมจะนำไปต้มแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำใบเตยมาล้างให้สะอาดค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่ถั่วเขียวลงไป แล้วก็ใส่ใบเตย ใส่น้ำพอท่วมนะคะ พอท่วมถั่วเขียว จุดแก๊สเลยค่ะ เราจะต้มถั่วเขียวไปสักพักก่อนนะคะ ถ้ามีฟองต้องคอยช้อนฟองทิ้งด้วยนะคะ น้ำจะได้ใส ตอนนี้เราใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ เราจะต้มไปประมาณ 20 นาทีค่ะ เราจะสังเกตนะคะว่าถั่วเขียวเขาบานเต็มที่แล้วค่ะ เราก็เพิ่มน้ำได้เลยนะคะ แม้จะไม่ทิ้งน้ำแรกนะคะ เพราะถั่วเขียวน้ำเขามีประโยชน์ค่ะ ต้มต่อไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลอ้อยค่ะ เคี่ยวไปสักพักนะคะ ใส่เกลือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
พอต้มออกมาแล้วสีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่เขาต้มขายกันเขาจะต้มสีออกน้ำใสๆ แต่แม้เลือกที่จะไม่เทน้ำทิ้งนะคะ เพราะน้ำถั่วเขียวมีประโยชน์มาก เขาจะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ ส่วนน้ำตาลอ้อยจะช่วยบำรุงเลือด บำรุงกำลัง บำรุงสมอง ช่วยย่อยอาหารด้วยค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ แม้จะไม่ทำหวานนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลเพิ่มได้อีกนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูอร่อยๆ กดติดตามเพจ More Delish IG _More Delish TikTok More Delish Official และกดติดตามช่อง More Delish กันด้วยนะคะ